ได้ยัง ครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมอาธรครับ วันนี้นะครับอยู่กับเครื่องเสียงนะครับ เครื่องเสียง วันนี้ อ่าพอดีไปที่เขตมาสำนักงานเขตมา เขาให้หาสายสัญญาณเสียงทีนี้ ต้องการความยาวห้าสิบเมตรมันไม่พอ ไม่มีเงินที่จะไปซื้ออ่าสาย สายอย่างเงี้ยนะครับสายเสียง หรือสายสัญญาณ แบบเนี้ย เนี่ยสัญญาณแบบเนี้ย นะ นี่คือสัญญาณนี้เมตรละยี่สิบห้าบาทนะครับ สายนี้เมตรละยี่สิบห้าบาทสัญญาณเสียง ห้าสิบเมตรเป็นเงินเท่าไหร่ครับ คำนวณดูครับ ผมก็เลยคิดได้ว่า จะใช้สายแลนแทน สายแลนผมตัดหัวออกนะครับหัวออก ซึ่งสายแลนไม่ได้ไม่ได้ใช้ ในนี้มันจะมีสี่เส้น มีสี่เส้นครับ ผมก็เลยดัดแปลงนะครับสายสองสายนี้เป็นสายกาวสายเสียงนะครับ เป็นสเตอริโอนะครับนี่ครับอุปกรณ์ ทีนี้จะลองเสียงกันนะครับว่ามันใช้ได้ไหม โดยใช้ mix อ่าใช้ mix ครับ ใช้ mix เอ็กซ์ แอร์ นะครับ เอ็กซ์ แอร์ ดูครับเสียง เสียงนี้ผมจะเปิดจากโทรศัพท์ จากโทรศัพท์นะครับ ปึ๊บ โอเคครับ อ่า เปิดเพลงครับ เพลงต้องเป็นไม่มีลิขสิทธิ์นะ เอาเพลงบรรเลงก็แล้วกัน อ่ายังไม่เปิดนะครับยังไม่เปิด อ่า no ลิขสิทธิ์ โอ้โหเดี๋ยวนี้มีคนโทรเยอะแยะเลยนะครับ สักครู่หนึ่งนะครับ ครู่หนึ่ง ตัวนี้มันใหญ่ไปมันต้องถอดเคสออก มันถึงจะมีเสียง เอ่อ เอาตัวไหนดีล่ะ ตัวนี้มันเสียบ มันใหญ่ ลองดูนะครับ เดี๋ยวเอางี้ถอดเคสก่อนก็ได้ เคสก่อนเลย เคสก่อน ก็ขี้เกียจเปิดคอมครับ เนี่ย ใช้โน้ต ใช้โน้ตเก้านี่แหละ อ่าโอเคครับ คราวนี้ นะเปิดเสียงก่อน ใช้ลำโพงนี้นะ โอเคสัญญาณเข้าแล้วครับ ทีนี้ผมจะเปิด เนี่ยเข้า mix ครับมิกเซอร์ จืดๆนะครับอ่า เข้า mix นี่เลยครับ แสดงว่าสัญญาณนี่ใช้ได้ครับ No ลิขสิทธิ์ No ลิขสิทธิ์ ช้าหน่อยครับไม่เป็นไรครับ ผมจะ เอาเพลงนี้ก็ได้ครับ โอ้ ดูเสียงครับ เดี๋ยวมิกเดี๋ยวผมตั้งไว้แล้วล่ะผมไม่ได้ปรับอะไรมากผมต่อเข้า ช่อง สิบเอ็ด สิบสองนะครับ เนี่ยสิบเอ็ด สิบสองครับ เสียงนี้ก็ไปหาลำโพง ลำโพงซับ ตัวนี้ไดเวิร์ดแหลกนะครับตัวนี้ไม่ได้เอาเสียงนะเสียงจะต่อผมไม่เอานะครับไม่ออกลำโพงใหญ่ เอาเฉพาะหูฟัง แสดงว่าสายนี้ใช้ได้ครับ ไม่มีปัญหาครับ มันหายากมันแพงด้วยก็เลยใช้สายแลนครับ ใช้แจ็คโฟนนี้ตัวเก่า นี่ เอาเอาเพลงเบ็ดเบสหน่อยเนาะ ใหม่ ตัวนี้ต้องไปปรับในในคอมอีกนะครับ ปรับใน iPad พอดีไม่ได้เอา iPad มา จะปรับเสียงในนี้เพิ่มเติมได้ครับผมตั้งวอลุ่มไว้นิดเดียวครับ เป็นไงครับสัญญาณเข้า สเตอริโอครับ นี่ไฟกระพริบนี่คือสเตอริโอครับ
Now Italian.
ถ้าออกจากลำโพงเลยก็ อ่านั่นนะนะ หลวมแจ็คหลวม อ้าว ไปกดผิดป่ะ สัญญาณเข้าอยู่นะครับ แต่ว่า โอเคครับ เป็นไงครับ ก็สรุปแล้วใช้ได้ใช้งานได้ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ